สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมืองที่คุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ ไม่เพียงแต่การเรียนวิชาการตามหลักสูตรในห้องเรียน แต่เด็กๆที่โรงเรียนแก้วขำทับอุปถัมภ์เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามวิถีเกษตรค่ะ ทั้งการเพาะเห็ดและเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งนอกจากสร้างรายได้แล้ว ส่วนหนึ่งยังสามารถนำมาประกอบอาหารกลางวันในโรงเรียนด้วย ไปติดตามประเด็นนี้กับนักข่าวพลเมืองกลุ่มเบญจบูรพาสุวรรณภูมิค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นบ่อ
ที่โรงเรียนแก้วขำทับอนุสรณ์ในเขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนที่ห่างไกลจากชุมชน และเดินทางลำบากครับ เลยทำให้ทั้งครูและผู้ปกครอง หากิจกรรมในการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับเด็กนักเรียน ด้วยการทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยบริบทของโรงเรียนนะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณห้าไร่นะห้าไร่ก็นับว่า เป็นพื้นที่ที่กว้างขวาง เมื่อเทียบพื้นที่กับปริมาณนักเรียนแล้วเนี่ย ก็รู้สึกนักเรียนจะน้อยนะไม่เหมาะสมกับพื้นที่ก็คิดหาโครงการนะ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์นะครับกับนักเรียนกับโรงเรียนแล้วก็ชุมชนจึงทำโครงการเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น ซึ่งในยุคแรกๆนั้นก็จะเป็นการปลูกผักอย่างเดียวนะครับเพื่อสนับสนุนอาหารกลางวัน เนื่องจากโรงเรียนเราก็ค่อนข้างเดินทางไกลแล้วก็หนทาง ลำบากนะครับที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งตรงนี้ที่ ได้จัดทำโครงการขึ้นก็ทำให้เด็กได้ได้รับอาหารเป็นผักนะครับต่อมาก็มีการขยายเมื่อเห็นว่า ชุมชนให้การต้อนรับ ก็มีการขยายโครงการเกษตรขึ้นเป็นการเลี้ยง เลี้ยงเป็ดไข่นะครับเลี้ยงปลาดุก แล้วก็เพาะเห็ดนางฟ้า ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นอกเหนือจากที่จะมาช่วยสนับสนุนในโครงการอาหารกลางวันแล้วก็ยังจำหน่ายให้กับชุมชน
อาหารที่ได้มาเราก็เอาเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน ส่วนที่เหลือก็แบ่งจำหน่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียนในราคาที่ย่อมเยานะครับ แล้วก็รายได้ที่ได้มาเราก็เอามาสนับสนุนกิจกรรมของโครงการเกษตรพอเพียง ในเรื่องของการดูแล แปลงเกษตรหรือสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ในโรงเรียนนะครับ เราก็พยายามสร้างเด็กของเราให้เรียนรู้ โดยการเป็นผู้ดูแลนะครับ เป็นผู้เก็บผลผลิต นะครับ เช้าก็จะไปเก็บไข่เป็ด รดน้ำผัก เก็บเห็ดนะครับแล้วก็ให้อาหาร
คือฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบ
ฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบต่อตนเอง
ตอนเช้าพวกผมจะชวนเพื่อนๆมาเก็บไข่เป็ดครับ แล้วพอเสร็จแล้วก็ชวนกันไปรดเชื้อเห็ดครับ
อืม รสเชื้อเห็ดใช่ไหมฮะแล้วไข่เป็ดกับเห็ดเนี่ยเอ่อเห็นว่าที่โรงเรียนเรามาทำเป็นอาหารกลางวันด้วย
ครับ
เอ่อใครใครทำฮะ
แม่ครัวครับ
มีแม่ครัวใช่ไหมแล้วเราเอ่อที่เราเก็บไข่เป็ดเนี่ยเราเอาไปขายที่ไหน
ขายตามทั่วไปครับ บางคนบางคนก็มีผู้ปกครองมาซื้อครับ
อ๋อมีผู้ปกครองมาซื้อด้วย ซื้อกลับไปกินที่บ้านเลย
ครับ
ก็เป็นอาหารให้เราอีก
ครับที่โรงเรียนด้วยครับ
อ่ามี ที่โรงเรียนด้วย ที่โรงเรียนเนี่ยเขาใช้เอ่อเมื่อไหร่เขาใช้เมื่อไหร่ยังไง
ถ้ามีส่วนเหลือก็จะทำเป็นอาหารให้เด็ก
อ๋อมีมีถ้ามีเหลือก็เป็นทำอาหารให้เด็กด้วยใช่ไหมฮะครับ
เมนูอะไรบ้างลูก
มีเม